หกห้า วัดปากน้ำ ท่าน้ำนนท์ วงสว่าง เตาปูน เอ็ม อาร์ ที บางซื่อ รัฐสภา สี่ย่าน เทเวศร์ บางลำพู สนามหลวงนะ วันนี้เรานั่งสายหกห้า มาลงสุดทางเลยนะ วัดปากน้ำนนทบุรี นะเป็นครั้งแรก มาสะดวกนะครับ จาก วัดปากน้ำนนทบุรี สวดมนต์เป็นประจำทำให้ใจเป็นสุข ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวิหารหลวงพ่อดำวัด จะมีสิ่ง เอ่อ แปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่ง จะเรียกว่าแปลกไหม เรียกว่าแปลกแต่ไม่ประหลาดดีกว่านะ คือเดี๋ยวจะพาไปดู เห็นสิ่งนี้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเศียรของพระพุทธรูป แต่ว่าพอเราเข้าไปดูใกล้ๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ แล้วความจริง เขาคืออะไร เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้มันจะมีลักษณะที่คล้ายกับเหมือนดอกบัวที่กำลังตูม ดอกบัวตูม แล้วก็มีฐานที่เป็นคล้ายเสาสูงประมาณ หนึ่งฟุตเศษๆ ซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าจะเป็นเศียรพระพุทธรูปหรือว่าเครื่องประดับของ ของทางวัด แต่พอสังเกตเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ย คือที่เก็บกระดูกของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยแต่ละแท่งก็จะเป็น หนึ่งร่างหรือว่าหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งคน หนึ่ง หนึ่งคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะ ก็จะมีป้าย ชื่อนามสกุลชาตะมรณะ หรือว่าบางป้ายก็ จะมีรูปของผู้ที่วายชนผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งจะสังเกตว่ามีค่อนข้างเยอะเลย มีทั้งสี่ด้านของอุโบสถ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ ด้านหน้าก็มี รวมถึงด้านหลังของอุโบสถก็มีเช่นเดียวกัน อันนี้จะสังเกตได้ว่าลักษณะของที่เก็บกระดูกที่เป็นลักษณะคล้ายดอกบัวเนี่ยจะมีความต่างกับที่เป็นลักษณะเก็บที่บนกำแพงที่ซึ่งเราจะเห็นได้ทั่วไปในวัดปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันแตกต่างกันยังไง ด้านริมกำแพงที่เห็นอยู่ตอนนั้นตอนนี้ก็จะเป็นที่เก็บ กระดูกซึ่งจะเห็นได้ทั่วไปตามวัดทั่วๆไปคือจะ เรียงกันตามกำแพงเป็นช่องเป็นช่องเล็กๆประมาณ เอ่อหนึ่งฟุตคูณสักสิบนิ้วเป็นช่องเป็นช่องไปด้วยแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่เก็บกระดูกที่ผมเห็นแล้วก็เพิ่งเคยเห็นนี่ก็จะเป็นลักษณะดอกบัวแบบนี้ ซึ่งต้องขออนุญาตผู้เสียชีวิตนะครับ อันนี้เราจะเทียบให้ดูกับลักษณะของฝ่ามือเรานะ คือมีความสูงอยู่ประมาณ ถ้าเฉพาะดอกบัว สูงประมาณฟุตหนึ่งได้อยู่ แล้วก็จะมีฐานตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเหมือนแท่นปูนที่เอาไว้รองรับก็สูงประมาณฟุตเศษๆนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ส่วนการจะใส่สีทาสีต่างๆ อย่างด้านนี้ก็จะเป็นสีทองหรือว่าสีชมพู สีเขียวก็มีตัวแล้วที่เก็บกระดูกแบบนี้ยังไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์หรือว่าความแปลก อีกอย่างหนึ่งนะที่วัดภาษีเจริญ นนทบุรีสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ พามาเที่ยววัดปากน้ำนนทบุรีเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มาเที่ยววัดนี้ ง่ายมากจากกรุงเทพก็นั่งรถเมล์สาย หกสิบห้า สุดสายก็จะถึงวัดปากน้ำเลยนะครับ ส่วนด้านในวัดก็จะมีวิหารหลวงพ่อดำแล้วก็สิ่งแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เก็บกระดูกลักษณะคล้ายกับดอกบัว ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แล้วก็เพิ่งเคยเห็นที่วัดปากน้ำที่นี่ที่แรกสะดวกกับการเดินทางแล้วก็ที่วัดสวยงามมีที่จอดรถถ้าใครจะขับรถมาก็ได้นะ เสร็จจากวัดนี้แล้วแนะนำว่าสามารถขับรถหรือว่านั่งรถต่อไปเที่ยวที่นนทบุรีวงเวียนนาฬิกาเพื่อหาของกินอร่อยๆ หรือจะนั่งรถหรือขับรถเลยต่อไปอีกเล็กน้อยก็จะถึงกับท่าน้ำปากเกร็ด ซึ่งมีของกินหรือว่าสามารถจอดรถหรือแล้วข้ามเรือไปเที่ยวเกาะเกร็ดได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปถัดไปอีจงจะพาไปเที่ยวไปกินไปทัวร์ที่ไหนบ้าง อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ